เจดีย์หอยค่ะ กิโลเมตรที่แปดสิบ น้ำท่วมไปบ่ได้ตรงนั้นเออนี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ เราก็ขอเปิดบล็อกกันเลยนะคะ ที่วัดเจดีย์หอยจังหวัดปทุมธานีค่ะ สวยงามนะคะ อ่า วัดเจดีย์หอยจังหวัดปทุมธานีใช่ไหมพี่ออส เออสวยไหมคะ สวยเนาะไม่เคยเห็นเลยเนาะเป็นแบบนี้เนาะ เออ แม่ดิฉันเองนะคะ นู่นค่ะสามีค่ะ นี่พี่สาว กำลังถ่ายกับ อะไรนะคะ เสาหลักกิโล จะได้ยินอิสลามด้วยนะคะละหมาดกัน วันประจำจังหวัดปทุมธานีถิ่นถิ่นบัวหลวงเมืองรวงข้าว เชื้อชาวมอญนครธรรมะ พระตำหนักรวมใจ สดใสเจ้าพระยาก้าวหน้าอุตสาหกรรมอบเตอ วัดเจดีย์หอยสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยท่านพระครูสุนทรคุณธาดา หรือหลวงพ่อทองกลึงสุนทโร ท่านได้นิมิต เห็นว่าสถานที่ตั้งของวัดเจดีย์หอยนั้น เมื่อประมาณ แปด ล้านปีที่แล้ว เคยเป็นเมืองขนาดใหญ่ มีชื่อว่าเมืองรัตนาวดี โดยท่านเป็นเจ้าเมือง ทำให้ตัดสินใจเดินทางมาตามนิมิตจนพบบริเวณนี้ และสร้างบริเวณนี้ให้เป็นวัดค่ะ ขณะที่กำลังขุดบ่อเพื่อเป็นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ ก็ได้เจอกับซากหอยโบราณจำนวนมากมายมหาศาล และมีอายุนับพันพันปีค่ะ เป็นซากหอยนางรมยักษ์ จึงนำเอาหอยนางรมมาสร้างเป็นรูปเจดีย์เรียกว่าเจดีย์หอยมีอยู่ด้วยกันสององค์ องค์แรกอยู่ปากทางเข้าวัด องค์ที่สองอยู่ในบริเวณวัดค่ะ วัดเจดีย์หอยนี้ตั้งอยู่ในตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือแน่นอนนะคะ ก็คือเจดีย์หอยค่ะ มีด้วยกันสององค์ค่ะ องค์แรกอยู่ปากทางเข้าเลย ส่วนองค์ที่สองเนี่ยอยู่ในบริเวณวัดนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมด้านในบริเวณวัดเจดีย์หอยกันนะคะ เขาบอกว่าด้านในมีทั้งสวนสมุนไพร มีพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์หอยค่ะ อ่า แล้วก็มีบึงน้ำ มีบ่อเต่า ไปค่ะ เราไปชมกันค่ะ
ขนมจีนนมจีนนั่นอะไรแม่
อ่า ไม่ใช่อีก เห็นไหม
ของเล่นอะไร อะไรแม่ อ่ะคือ
อือหือ สวยอ่ะ ด้านบนค่ะ สวยมาก เราเข้าไปในโบสถ์กันค่ะ มาที่วัดเจดีย์หอยแล้วนะคะ จะต้องมากราบสักการะพระพุทธนฤมิตรัตนชนะมาร หรือหลวงพ่อชนะมารค่ะ เป็นพระประธานองค์ใหญ่สีเหลืองทองอร่าม โดยมีความเชื่อกันว่าหากใครได้มากราบไหว้ขอพร จะได้รับความสมหวังดังใจหวัง ทั้งเรื่องโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงาน จึงทำให้มีผู้คนแวะเวียนมากราบไหว้หลวงพ่อชนะมาร เยอะเลยค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าพระพุทธนฤมิตรัตนชนะมารหรือหลวงพ่อชนะมาร จะคุ้นตาเรามากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ท่านจำลองมาจากพระที่อยู่ที่วัดหน้าพระเมรุนะคะ ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ คือพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ พระประธานในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องหล่อสำริดที่มีความงดงามมากค่ะ อือหือ ด้านบนก็สวยงามค่ะ เป็นสีขาวแดงเห็นไหมคะ อุ๊ย เราชอบมากเลยแบบเนี้ย ดูเพลินมากเลยค่ะ แวะไปชมกันได้นะคะ วัดเจดีย์หอยค่ะ จังหวัดปทุมธานี
ประธานนะคะ ท่านเรียกว่าพระพุทธนฤมิตรัตนชนะมารค่ะ สวย เจดีย์หอยชมสุสานหอยนางรมพิพิธภัณฑ์เก่า พิพิธภัณฑ์ของเก่าโบราณอยู่ตรงไหนอ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆ เดินมา อู้เย็นเย็นค่ะ หอยค่ะ <laughs> หอยใหญ่มาก นี่ดูดิ อืม
เราพามาชมพิพิธภัณฑ์นะคะ
หอย
ซึ่งมีหอย
พิพิธภัณฑ์หอยเห็นไหม
พันธุ์สายพันธุ์ต่างๆ สวยงามมาก ใหญ่ๆด้วยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหอยกันค่ะ
โชคดีโชคดีโชคดีสาธุขอเจริญพรโชคดีจ้ะ
นี่ก็หอย อืมโอ้ตรงนี้เองสุสานหอยนี่ก็บอก นี่ก็หอยอีก นี่หอยหอยหอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่หอยอันนี้สวย นะคะ ดูหอยตรงนี้ค่ะ นี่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  โอ้อันนี้สวยหอยสวยมากเลยดูแววมาแวววาวมากเลย อุ้ยดูหอยตรงนี้สวยมากเลยสีสวยๆค่ะ นี่ขนาดมีพลาสติกคลุมนะคะยังสวยเลย ดูนี่ค่ะ อันนี้เป็นก้นหอยดีจัง หอย หอยยาวๆหอยอะไรเนี่ยเราเรียกไม่ถูก
ด้านหลังจะมี
พ่อพุทธมงคลนิมิตค่ะโอ้โหเป็นฝรั่ง
พระพุทธรูปนะคะให้เราได้สักการะค่ะ แล้วมีรูปปั้นเป็นปูอยู่สามตัวนะคะ เราไม่รู้ว่าปูอะไร ปูทะเลหรือปูดำหรือปูนาไม่รู้ค่ะ
นี่เป็นปูปูนาปูแต่แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าตรงนี้เป็นทะเลสะดือทะเล
เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปใส่ในโลงนะครับ จะมีคำอธิษฐานนะครับ
นี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ นี่เป็น ปู่ทวดนะคะเป็นนั่นเป็นปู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  นี่เป็นปูนะคะเห็นไหมคะเห็นปูไหม นี่ปูตัวเล็กตัวใหญ่ เอาขอปิดบล็อกเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ช่อง Sister Journey นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย